อันดับที่ 8 เผลอไปกินผลผิด ผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่หลายคนครับที่เวลพอสมควรแล้วนะฮะมีผลปีศาจที่ฟาร์มดีพอสมควรแล้วนะครับแต่บางทีเนี่ยเราก็อยากจะสุ่มผลปีศาจให้ได้ผลที่ดีกว่าเดิมครับและบางครั้งนะฮะเมื่อเราสุ่มได้ผลที่กากเนี่ยถ้าเราไม่โยนทิ้งให้คนอื่นเราก็จะเก็บเข้าตัวใช่ไหมครับแต่ตอนที่เราเก็บเข้าตัวนั่นแหละครับเราอาจจะเผลอไปกดกินก็ได้ครับและนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่ผู้เล่นใหม่มักจะเผลอทำอยู่บ่อยๆเพราะผู้เล่นใหม่เนี่ยส่วนมากก็คงจะยังไม่มีผลถาวรใช่ไหมครับบอกเลยครับว่าเผลอกินทีเนี่ยต้องไปฟาร์มต้องไปหาแลกผลใหม่กันเลย ใครมาวางผลไว้เนี่ยโอ้โหน่าเสียดายนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นผลกากๆแต่ว่ามันก็สามารถเก็บไปลงดันได้นะโอ้โหเสียดายของว่าเก็บเลยเดี๋ยวเก็บเข้าตัวกัน เอาให้หลงกินเรียบร้อยเลย อันดับที่ 7 โดนโปขโมยผล เคยไหมครับเวลาที่เราสุ่มได้ผลปีศาจที่เป็นผลหลักล้านหรือว่าผลที่โหดพอสมควรนะครับแต่ในตัวเราเนี่ยมีอยู่แล้วและเรากะจะโยนผลผลนี้ให้กับเพื่อนเรานะครับแต่พอเราโยนผลปีศาจลงพื้นกะว่าจะให้เพื่อนเราแล้วล่ะก็จู่ๆมันก็มีโปจากไหนไม่รู้ครับวาร์ปมาเก็บผลปีศาจของเราอย่างไวต่อหน้าต่อตาเรากับเพื่อนเรานะครับบอกเลยว่าจังหวะนี้ช็อต feel ครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปปั๊บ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 มันเอาผลไปแล้วมันเอาผลไปแล้ว เฮ้ย อันดับที่ 6 โดนผู้เล่นที่เวลสูงกว่าก่อกวนเวลาฟาร์มสำหรับผู้เล่นใหม่บางคนนะครับที่เพิ่งมาเล่นนะฮะและยังไม่มีห้องวีไว้ฟาร์มส่วนตัวนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยครับเวลาที่เราฟาร์มนะครับเพราะอาจจะมีผู้เล่นนะครับที่เวลสูงกว่ารู้สึกหมั่นไส้หรืออยากกลั่นแกล้งเรานะครับมาแย่งฟาร์มมาแย่งตี monster ที่เรารับ quest ไว้นะฮะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำ quest ให้เสร็จได้และ up level ได้นะครับบอกเลยครับว่าช่วงแรกที่ผมเล่นใหม่ๆนะฮะผมเจอแบบนี้บ่อยมากครับหงุดหงิดจนถึงขั้นไปเปิดห้องวีเล่นเองคนเดียวนะครับและนั่นคือวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องครับเพราะผมเชื่อเลยว่าทุกวันนี้นะฮะก็ยังมีผู้เล่นที่เวลตันยังแกล้งผู้เล่นใหม่แบบนี้อยู่ครับสำหรับใครที่เจอแบบนี้นะฮะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อันดับที่ 5 สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งจะเวลตันนะฮะมักจะโดนล่อซื้อบ่อยมากครับซึ่งผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับคนที่เอาผลปีศาจหายากนะครับออกมาถือโชว์นะครับแล้วก็หลอกล่อนะครับให้เรานั้นออกจากเขต safe zone ซึ่งส่วนมากเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยมักจะเกิดที่โลก2นะฮะตรงจุดคาเฟ่นะครับและถ้าเกิดว่าเราเผลอหลงกลนะครับเดินตามออกไปนะฮะบอกเลยครับว่าถ้าใคร PVP ไม่เก่งนะครับชะตาขาดครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับในการหาค่าหัวของพวกไก่ตันที่ชอบหลอกผู้เล่นใหม่ไปตีเอาค่าหัวฟรีๆนะครับมีใครเคยโดนหรือเปล่าถ้าโดนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อันดับที่ 4 จะล่าเจ้าทะเลแต่ดันเจอคนที่สามารถเสกเจ้าทะเลได้ก่อกวนเพื่อนๆเคยเป็นหรือเปล่าครับเวลาที่เราขับเรือออกมาเพื่อจะล่าเจ้าทะเลนะครับมันก็จะมีผู้เล่นครับที่ค่าหัวเกิน10ล้านและผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยสามารถเสกเจ้าทะเลได้นะครับเขาก็จะมาเสกเจ้าทะเลก่อกวนเราครับเพราะเขารู้ว่าเรานั้นต้องการมาล่าเจ้าทะเลบ่อยครั้งครับที่ผู้เล่นใหม่นั้นมักจะไม่รู้นะครับว่าเจ้าทะเลที่เขาตีนั้นเป็นเจ้าทะเลที่เสกขึ้นมานะครับและพอตีตายเนี่ยเราก็จะไม่ได้ตังค์หรือไอเทมที่ drop จากเจ้าทะเลนะครับบอกเลยว่าช่วงที่เล่นใหม่ๆเนี่ยโดนแกล้งแบบนี้บ่อยมากครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นนานจนชินแล้วนะฮะเราจะรู้เองว่าเจ้าเสกกับเจ้าที่เกิดเองเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับข้อนี้ใครเคยเจอเหมือนเดิมครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อันดับที่ 3 โดนบิดผลปีศาจสำหรับอันดับนี้นะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะโดนกันเยอะครับเวลาที่เราอยากได้ผลปีศาจโหดๆที่เราต้องการนะฮะเราก็มักจะหาผลปีศาจในตัวเราเนี่ยที่เราคิดว่ามันดีและเหมาะสมกับการแลกนะครับไปขอแลกกับผู้เล่นที่เล่นมาก่อนหรือว่ามีผลปีศาจดีๆที่เราต้องการเนี่ยอยู่กับตัวเขานะครับแต่พอถึงเวลาแลกเนี่ยเหมือนกับว่าจะแลกได้นะครับกดพร้อมทั้งสองฝ่ายแต่เมื่อถึงเวลา 2-3 วิสุดท้ายเนี่ยผู้เล่นอีกฝ่ายนะครับมักจะโดดออกจากโต๊ะแรกครับทำให้การแลกนั้นเป็นโมฆะนะครับ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยตอนที่ผมเล่นใหม่ๆนะฮะผมเจอบ่อยมากครับและผมก็แก้ปัญหาโดยการซื้อผลถาวรทุกผลนะฮะที่ผมอยากได้นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องมาขอแลกผลนั้นผลนี้กับใครอีกนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีตังเติมไม่มีตังซื้อผลถาวรนะฮะไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยผมว่าต้องเกิดขึ้นบ่อยกับผู้เล่นหลายคนแน่ๆเลยครับใครเคยเจอคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อันดับที่ 2 เก็บผลปีศาจไม่เคยทันสำหรับอันดับที่ 2 นะครับผมว่าเป็นเรื่องหนึ่งครับที่น่าเจ็บใจมากนะฮะสำหรับผู้เล่นที่ซื้อ game pass ตามหาผลปีศาจนะครับซึ่ง game pass นี้เนี่ยมีมูลค่าถึง 2,700 Robux นะครับเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็มีความคาดหวังว่าเราจะสามารถตามหาผลปีศาจเวลามันเกิดได้ง่ายๆนะครับแต่เวลาผลปีศาจเกิดเนี่ยเรากลับเก็บไม่เคยทันเลยครับในบาง map นะครับแต่บาง map เนี่ยก็สามารถเก็บได้ง่ายๆครับแต่ถ้าเกิดว่า map ไหนที่เราเล่นอยู่แล้วผลปีศาจเกิดมีโปรนะฮะ map นั้นเนี่ยไม่มีทางที่เราจะไปเก็บผลปีศาจทันเลยครับเพราะโปรจะ warp ไปเก็บผลปีศาจก่อนเราเสมอจนตอนเนี้ยผู้เล่นที่ซื้อ game pass เก็บผลปีศาจนะฮะต้องตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าเรามี game pass เก็บผลปีศาจไปทำไมสำหรับใครที่มี game pass เก็บผลปีศาจนะฮะผมเชื่อเลยว่าต้องเจอแบบนี้ทุกคนแน่นอนครับสำหรับใครเจอคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อันดับที่ 1สำหรับอันดับที่1นะครับต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าไม่มีครับสำหรับผมครับผมเลยต้องขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันมาคอมเมนต์นะครับว่าช่วงเวลาที่ท่านผู้ชมนั้นมาเล่น map Blox Fruits ใหม่ๆเนี่ยท่านผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบไหนบ้างครับที่ท่านผู้ชมเจอแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจำจนถึงทุกวันนี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นการโดนแกล้งการเจอของบางอย่างนะฮะที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีกับมันยกตัวอย่างเช่นเจอผลปีศาจหายากเจอผู้เล่นที่เล่นมาก่อนเนี่ย give ผลถาวรให้หรือให้ game pass นะครับหรือมีเหตุการณ์อะไรอีกมากมายที่เราเจอในตอนที่เราเล่นครั้งแรกนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับคงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปจัดอันดับแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับและสำหรับใครอยากให้ทำคลิปจัดอันดับแบบนี้อีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับว่าอยากให้ทำคลิปจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับสำหรับคลิปนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ